สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครเอ่ย
คุณปูน
อ่า นี่ครูอะไร
ปูต้า
ครูต้าและคุณปูนนะคะ วันนี้มาเจอกับเด็กๆอีกแล้วค่ะ อีวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันอะไรนะคะ ประดิษฐ์อะไรครับ
ประดิษฐ์ของเล่นบ้านเฮา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ จานอะไรนะ
จานบิน
อ๋อ แต่ก่อนที่เราจะมาประดิษฐ์จานบิน งั้นเราให้น้องๆไปดูคลิปการเล่นจานบินกันก่อนดีไหมครับ
ดี
อ่า เชิญเลยครับ
โอ้โห มีคนละอัน เขาก็มีเลย วิธีการเล่นไม่ยากเลยครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ
นี่อ่ะคุณลุงสาธิตหน่อยนะครับ
ครับ เราวางอยู่ต้นมือซ้ายนะครับ ถ้าเราถนัดมือขวา
อ่า
เสร็จแล้วใช้ปลายมือขวาเนี่ยครับ ดัน
ยันไป
ดันขึ้นไปอย่างนี้
บืดแบบนี้
ไปอย่างนี้เลยนะครับ
เอ อ
อ่า แล้วก็ยกนิดนึง อ่า
อ้าวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเรา เล่นแล้วลองดูซิว่าของใครสูงกว่าฮะเดี๋ยวมารายงานตัวกันอ่าดีไหม มั่นใจอ่ะเอาล่ะทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมไปเลย เอาเด็กๆทุกคนรวมพลมาเลยเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
แล้วของใครได้สูงสุดอ่ะ โอ้โห พี่แพนโกงเปล่าใช้ความสูงตัวเองเปล่าเพราะฉะนั้นพวกเราต้องขอบคุณคนที่เอาของเล่นมาให้เราเล่นครับขอบคุณครับคุณลุงวิน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูการเล่นเขาเล่นจานบินกันแล้วสนุกไหมคะ
สนุกไหม
สนุกเนอะ น้องๆบอกว่าสนุกมากเลยที่คุณปูน
ใช่
วันนี้คุณปูนจะพาน้องๆประดิษฐ์อะไรนะลูก
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์อะไรคะ
ประดิษฐ์
จานอะไรคะ
จานบิน
อ้าว อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ คุณปูนแนะนำก่อน อุปกรณ์มี
ไม้ไอติม
อ้าว ไม้ไอติมหลากสี หรือถ้ามีแบบที่เด็กๆทานไอติมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เก็บเอามานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีๆก็ได้นะคะ
อือหือ
อุ้ยแต่ระวังเสี้ยนนะคะ ตำมือ นะคะ เด็กๆระวังเสี้ยนด้วยนะคะ แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนี่อะไรคะลูก นี่อะไรเอ่ย
ไม้
ไม้อะไรคะ
ไม้ลูกชิ้น
อ่า ไม้ลูกชิ้น เด็กๆไปซื้อลูกชิ้นมาทานแล้วอย่าทิ้งนะลูก เราจะเก็บไม้ลูกชิ้นเอามาประดิษฐ์ของเล่นกัน เอ๊ะ ที่ขาดไม่ได้คืออะไรนะคุพี่คุณปูน อะไรคะ
ปืนกาว
ปืนกาวนั่นเอง มันนี่ร้อนนะคะ ทำเองได้ไหมลูก ห้ามเอานิ้วไปจับใช่ไหมคะ บอกน้องๆด้วยจับตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันทำไมคะ
ร้อน
ร้อนมากนิ้วพองเลย อ่าขั้นที่หนึ่ง
นิ้วพองไปล้างมือ
อ่า ขั้นที่หนึ่ง อ่า คุณปูนอยากทำสีอะไรคะวันนี้
ส
เอาสีอะไรดีนะ
ี
สีอะไรคะ
สีแดง
ภาษาอังกฤษว่าสีอะไรคะ
เร่
อ่า สอนน้องก่อน red
เร่
red red อ๋อ น้องพูดตามละ red นั่นเอง
เร่
color red นะคะ อ่า หลังจากคุณปูนได้ไม้ไอติมสีแดงมาละ เราก็เอาไม้อะไรนะคะ
ไม้ลูกชิ้น
ไม้ลูกชิ้นมานะคะ
มา
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิคะ เราจะมาดูนะคะว่ากึ่งกลางของไม้อยู่ตรงไหน เด็กๆก็ยิงปืนกาวใส่เลย อ่ะ พี่คุณปูนยิงปืนกาวใส่ อ่า ยิงนะคะ อ่า เอาใส่ไว้ตรงกลาง ยิงนิดเดียวนะลูก กด อ่า มันก็จะออกปืนมา อ่ะ พอละ อึ๊บ อ่า เก็บ เสร็จแล้วก็เอาทำไมคะ
ไม้ไอติม
อ่ะ เอาไม้สิ ไม้ลูกชิ้น
ไม้ลูกชิ้น
จิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะ อ่า กึ่งกลางไว้นะ จับไว้ก่อน จับไว้ให้มันแห้งก่อน จับให้มันแห้งก่อนนะคะ
ค่ะเด็กๆ
อ่า แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำที่แบบใกล้ๆก่อนนะคะ เด็กๆจะได้ทำเองเป็นนะคะให้เด็กๆเลือกเอา
อือ
อ่า ไม้ไอติมมา แล้วก็เอา เอาปืนกาวยิงเข้าไปเลยลูก อึ๊บ นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวใช่ไหม
เสร็จแล้ว ใช่ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้าไม้ลูกชิ้นตั้งไว้ อ่ะ จับไว้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆ จับนิ่งๆนะคะ ห้ามมันขยับนะคะ ให้กาวมันแห้งก่อน อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เสร็จแล้ว เห็นไหมจานบินครูต้ามีตั้งสองอันแน่ เดี๋ยวเราไปดูว่าครูต้าจะเล่นได้ไหมนะ เราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวครูต้าจะมาเล่นจานบินให้เด็กๆดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราประดิษฐ์เสร็จแล้ว เราจะเล่นได้ไหมนะ มาลองดูกันค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ประดิษฐ์จานบินเสร็จแล้ว ลองไปเล่นดูนะคะ และอย่าลืมถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และก่อนที่ครูต้าจะจากไปนะคะ พร้อมกับเจ้าจานบินนี้นะคะ ครูต้าอยากจะฝากใบงานให้กับเด็กๆนะคะ ลองไปทำให้ใบอีกใบเดียวใช่ไหมคะ ให้วงกลมภาพที่แตกต่างจากเพื่อนพวกใช่ไหมคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ